สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออกัสแฟมิลี่สมายวันนี้เราก็จะมารีวิวขวดจิ๋วนะคะ ต่อจาก EP 2นะคะ แล้วเราทีนี้ เราก็ไปหาถุงซิปล็อกมาได้แล้ว แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ให้สวยงาม แล้วน้องก็จะเรียงสีใส่แบบนี้นะคะ ที่น้องกัดแยกไว้แล้วเมื่อวาน มีสีม่วงกับสีเขียวที่เมื่อวานแยกไปแล้ว วันนี้น้องก็เลยแยกให้มันไปหมดเลย จะได้เท เพราะคลิปจะยาวเกินไปนะคะ นี่เราใส่สีปิดถุงปุ๊บเขย่าปุ๊บให้มันไม่ต้องเรียงสี แล้วก็จะเทใส่ในนี้ ทำเพื่อ ไปงั้นเรารีบใส่กันเถอะ ก็อย่างแรกเราจะเริ่มจากสีเขียวนะคะ สีเขียวเลย ต่อไปก็ตามด้วยสีฟ้าค่ะ ไปตามด้วยสีม่วงค่ะ ก็จะเป็นประมาณเท่านี้ค่ะนี่ ต่อไปจะเป็นสีชมพูอ่อน ตามด้วยสีชมพูเข้ม สีชมพูเข้มมีน้อยมาก ตามด้วยสีเหลือง สีเหลืองส้ม ก็จะเป็นประมาณเท่านี้ จะปิดซิปแล้วก็เขย่ากันเลย นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเขย่ากันเลยค่ะ ว้ายสติกเกอร์หลุดไม่เป็นไรหรอก มันไม่ยอมไปไหนเลย จากนั้นเราก็จะมาเทใส่ในกล่อง ให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ อีกหนึ่งอัน ก็จะเป็นเท่านี้ค่ะ ทุกคนดูการบรรจุ ทุกคนจะให้ดูเลย นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทให้ โอ้โห น้องก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ